นักเตะมหัศจรรย์ที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ เขาคือกองหน้าเบอร์ 7 ชาวฝรั่งเศส ขวัญใจแฟนบอลปารีสและแฟนบอลทั่วโลก ที่ล่าสุดค่าตัวของเขาพุ่งทะยานไปแตะ 160 ล้านยูโร ขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับของ Transfer Market และเราต่างรู้ดีว่าค่าตัวที่สูงนั้นมันแลกมากับฝีเท้าและผลงานนั่นเอง แต่ก็มีแฟนบอลอีกหลายคนนะคะ ที่ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของนักเตะรายนี้ พวกเราจึงขอพาคุณไปรู้จักกับดาวเตะดวงใหม่แห่งยุคอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าคิลิยัน เอ็มบัปเป้คือดาวเตะที่เจิดจรัสมากที่สุดของยุคนี้ เขาเกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 1998 บิดาของเขาคือวิลเฟรด เอ็มบัปเป้ ชาวแคเมรูน ผู้เป็นทั้งพ่อและโค้ชให้แก่เอ็มบัปเป้ตั้งแต่เขาอายุได้เพียง 6 ขวบ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว เอ็มบัปเป้ยังคงฝึกฝีเท้าอยู่ในสโมสรเยาวชน แอสบงดีบ้านเกิดของเขานอกจากนี้เขายังมีลูกพี่ลูกน้อง เคมโบ เอโคโค ที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพในลีกตุรกี และเพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อปีก่อน เขาเป็นดั่งไอดอลนักเตะคนแรกของเอ็มบัปเป้ ในปี 2012 เอ็มบัปเป้เคยได้ไปทดสอบฝีเท้าที่เชลซี ตอนนั้นเขามีอายุเพียง 13 ปี ส่วนทางด้านสิงห์บลูต้องการสไตรเกอร์ดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีม แต่แม่ของเขาไม่เห็นด้วยกับการย้ายมาอยู่ลอนดอน ต่อมาในปี 2013 สโมสรดังแห่งลีกเอิงอย่างโมนาโกจับคิลิยัน เอ็มบัปเป้เซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสร ในปี 2015 เขาถูกขยับขึ้นไปเล่นชุด B แต่เขาลงเล่นในชุด B ไปได้เพียง 10 กว่านัด เขาก็ได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปีเดียวกัน ต่อมาในปี 2017 เปแอสเชได้เล็งเห็นพรสวรรค์ของดาวรุ่งรายนี้จึงยืมไปเล่นในถิ่นปาร์คเดแพลงก่อนที่จะซื้อขาดที่ราคา 180 ล้านยูโร ซึ่งมันเป็นราคาที่โมนาโกไม่กล้าปฏิเสธเลยทีเดียว ในปี 2018 เอ็มบัปเป้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกมาได้สำเร็จ โดยเขาทำไปทั้งหมด 4 ประตูตลอดทัวร์นาเมนต์ ความสามารถที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกรู้จักเขาคงหนีไม่พ้นเรื่องความเร็ว ความคล่องตัว และสถิติส่วนตัวอีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในแชมเปี้ยนลีกได้ 20 ประตู ตอนอายุเพียง 21 ปี 355 วัน ในขณะที่เมสซี่ทำได้ 20 ประตูในแชมเปี้ยนลีกตอนอายุ 22 ปี 267 วัน ทุกคนต่างรู้ว่าเอ็มบัปเป้นั้นเป็นแฟนตัวยงของคริสเตียโน โรนัลโด ถึงแม้เจ้าตัวจะออกมาพูดว่านักเตะที่เป็นไอดอลของเขานั้นมีหลายคนก็ตาม แต่เมื่อโตขึ้นมาสถิติตอนอายุ 20 ปีของเขากลับดีกว่าเมสซี่และโรนัลโดเสียอีก โดยเมสซี่ได้ลงเล่นแค่ 72 นัด และทำไป 26 ประตู ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 0.36 ประตูต่อนัดขณะที่โรนัลโดได้ลง 115 นัด แต่ทำได้แค่ 19 ประตู เฉลี่ย 0.16 ประตูต่อเกม มีเพียงคนเดียวที่เหนือกว่าเอ็มบัปเป้อยู่นิดหน่อยก็คือเนย์มาร์ที่ลงเล่น 169 นัด ทำไป 95 ประตู แต่มีค่าเฉลี่ย 0.56 ประตูต่อเกมเท่ากับเอ็มบัปเป้ เมื่ออายุได้ 21 ปี เอ็มบัปเป้ได้ขึ้นปกฟีฟ่า 21 ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ขึ้นปกเกมคอนโซลยอดนิยมทั่วโลก นอกจากนี้เขายังมีถ้วยแชมป์ที่การันตีความสามารถอีกมากมาย มันช่วยยืนยันได้ว่าค่าตัวของเขานั้นมันมีที่มาที่ไป อาทิ แชมป์ฟุตบอลโลก 1 สมัย แชมป์ลีกเอิง 4 สมัย เฟรนช์คัพ 3 สมัย และแชมป์อื่นๆอีกเป็นต้น แต่นี่ยังไม่รวมรางวัลส่วนตัวต่างๆ อีกเช่น รางวัลโกลเด้นบอย 1 สมัย บัลลงดอร์อันดับที่ 7 ปี 2017 รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2018 และรางวัลดาวซัลโว 3 ปีซ้อนลีกเอิง ในปัจจุบัน เอ็มบัปเป้ยังคงเป็นตัวหลักของทีมชาติและสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง เขายังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่น พร้อมสร้างสถิติใหม่อยู่เรื่อยๆ ด้วยอายุเพียง 23 ปี ต้องขอบอกเลยว่าอนาคตที่สดใสของเขายังคงอีกยาวไกล และสำหรับข่าวซื้อขายตัวที่เรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆนั้น ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไป เพราะแค่นึกถึงราคาหลายๆสโมสรก็เรียกได้ว่าคิดหนักกันเลยทีเดียว ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ